ดีครับ อืมเมื่อกี้เห็นหงส์มันหิวจะเอาอาหารไปให้หงส์ดีกว่าครับ ไปเลี้ยงหงส์ดำกัน หงส์ดำคู่ละแสนนะครับ อืม เอาครับ ให้อาหารหงส์กันครับ หงส์คู่ละแสนนะครับ เราจะให้อาหารหงส์นะครับ หงส์ร้องกินแล้ว อ่า ดู หงส์อาจารย์นี่ครับ ก๊บก๊บปิ้วฟับ แง่ มาก หงส์เขาเนี่ยไม่ใช่หงส์ของเราไม่ใช่หงส์ลิเวอร์พูล แต่เป็นหงส์ดำ โอ้แม่หงส์เขา คู่ จุโกหงส์ดำ สงสัยจะหิว มีคนให้อาหาร เห็นมันเนาะ อืม อืม วัดเถอะ ใช่ล่ะ นี่ เธอคือหงส์ที่ฉัน รักมาก ใจยังบ่อยากจากหงส์ไปไส ถึงเจ็บก็สิทนแม่น้อง มองอ้ายบ่ดี สิอยู่ตรงนี้เพื่อรอ ให้หงส์เห็นใจ คันสิตายก็ตายย้อนหงส์บ่ฮัก อยากสิถามหงส์เบิ่งคักๆได้บ่น้อ คั่นอ้ายตายหงส์สิให้นำบ่ ยามอ้ายท้อปลอบบ่ หงส์คนดี อยากจะถามหงส์เบิ่งอีหลีสิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาหงส์สิให้นำบ่ ชีวิตของคนก็เศร้า หงส์พ่อสิให้นำบ่ ชีวิตของคนบ่หล่อ หงส์พ่อสิให้นำบ่ เออ แปลงเพลงหงส์ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเด้อ โดดขาบข้อซะละ หมดแล้วครับ